สวัสดีค่ะ รายการกินซ่าพารีวิวนะคะ วันนี้ตาลก็ได้หม้อหุงข้าวมาใหม่ค่ะ เป็นหม้อหุงข้าวใบเล็กๆนะคะ แต่ว่าความสามารถเยอะแยะมากเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่หม้อหุงข้าวธรรมดานะคะ มันสามารถทำเมนูอื่นๆ ได้อีกเยอะแยะเลย ไม่ใช่แค่หุงข้าวอย่างเดียว สามารถทำเค้กทำสตูทำโจ๊ก แล้วก็ทำโยเกิร์ตทำอะไรได้สารพัดเลยค่ะ แถมยังเลือกประเภทของข้าวได้อีกนะคะ และที่สำคัญนะคะ มันสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะ เราแค่แตะที่แอปพลิเคชันว่าเราต้องการทำอะไร เจ้าหม้อตัวนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราได้หมดเลยค่ะ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าหม้อตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง แล้วมันมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะ หม้อหุงข้าว Xiaomi อันนี้นะคะ เป็นรุ่นเล็กนะคะ เข้ามาด้วยความจุกระทัดรัดนะคะ หนึ่งจุดหก ลิตรค่ะ ส่วนสีนะคะ มีสีขาวสีเดียวค่ะ ดูล้ำยุคทันสมัยมากๆเลยนะคะ ข้างในนะคะจะประมาณนี้ค่ะ เล็กๆ เหมาะสำหรับอยู่หออยู่คนเดียวอยู่สองคนบ้างอะไรบ้าง สามารถตั้งเวลาในการทำอาหารได้นะคะ มาพร้อมหน้าจอ แอล อี ดี ดูทันสมัยแบบนี้นะคะทำความสะอาดก็ง่ายมากก็แค่เปิดออกมาแล้วก็ไปล้างนะคะ แค่นี้เองทำความสะอาดง่ายมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะก็ถอดล้างออกมาได้นะคะ ก็แค่ กดขึ้นไปแล้วก็ออกมา แค่นี้เองค่ะ เราก็เอาไปล้างได้เลย เวลาใส่นะคะ เราก็แค่แบบ แค่นี้เองง่ายมากใช้งานได้ง่ายนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับปลั๊กที่เป็นของจีนนะคะ เราต้องหาอะแดปเตอร์ปลั๊กอะมามาเสียบเพื่อที่จะใช้ได้กับบ้านเรานะคะ หม้อหุงข้าว Xiaomi ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับทัพพีนะคะ ซึ่งทัพพีเขาจะออกแบบมาแบบนี้นะคะ เวลาวางข้าวจะไม่ติดถ้วยตวงสำหรับตวงข้าวนั่นเอง แล้วก็คู่มือภาษาจีนนะคะ ถ้าใครอ่านภาษาจีนไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูรีวิวนี้เดี๋ยวก็เข้าใจเองนะคะ ทีนี้เนี่ยปัญหาการใช้งานของมันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาในการโหลดแอป แล้วก็ connect เชื่อมกับหม้อหุงข้าวกับโทรศัพท์นะคะ ตอนแรกตาลก็ทำไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ทำได้แล้วนะคะ ซึ่งมันจะมีทริคเล็กๆน้อยๆ ตาลก็เลยอยากจะเอามาเผยแพร่เพื่อนๆได้ทราบนะคะ ก็เดี๋ยวตาลจะมาสอนโหลดแอปนะคะ สอนเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับหม้อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโหลดแอปกันก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้ Android นะคะ เลือกกดที่ Play Store ใครที่ใช้ Apple ก็ไปที่ App Store นะคะ เลือกแอปที่ชื่อว่า Mi Home ค่ะ หลังจากที่เราโหลดแอปมาแล้วนะคะ เวลาเปิดขึ้นมานะคะ กดยอมรับและดำเนินการต่อค่ะ แล้วก็กดยอมรับนะคะ มาเรื่อยๆค่ะ เวลาตรงนี้นะคะสำคัญเลยนะคะ เขาจะบอกว่าแนะนำประเทศสิงคโปร์ใช่ไหมคะ แต่จากที่ตาลลองดูแล้วนะคะ ตาลเข้าที่ประเทศจีนค่ะ ตาลก็เลือกประเทศจีนไปค่ะ โอเค ทีนี้ลงชื่อเข้าใช้เลย เราต้องสมัครล็อกอินก่อนนะคะ สร้างบัญชี ตรงนี้นะคะ สร้างบัญชีเราเลือก Thailand นะคะ ที่อยู่อีเมลของเรา ที่อยู่อีเมล ใส่อีเมล ของเรา ลงไปนะคะ แล้วเราก็สร้างรหัสผ่านของเรานะคะ เราเลือกรหัสผ่านของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มาป้อนตัวอักษรตรงนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นว่ามันได้ส่งอีเมลไปหาเรานะคะ เราก็ไปที่อีเมลของเราค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รับอีเมลเรียบร้อยนะคะ แล้วกดเข้าไปค่ะ แล้วก็มันก็จะบอกว่าให้เรากดปุ่มสีส้มนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ เราก็กลับไปที่แอปของเราได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็เอา ไอ ดี ที่เขาส่งมาให้เราในอีเมลนะคะ มากรอกตรง username ตรงนี้ค่ะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ ก็เป็นรหัสที่เราตั้งขึ้นมาค่ะ ตัวนี้นะคะเวลา connect ครั้งแรกนะคะ ให้ใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะคะ ถ้าเป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์จะไม่ติดนะคะ ถ้าเน็ตบ้านเราเป็นแบบ ห้าจี นะคะ ให้เราใช้ Hotspot จากมือถือเราแทนนะคะ นี่นะคะเราได้ล็อกอินเข้ามา เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเพิ่มอุปกรณ์ค่ะ กดเพิ่มอุปกรณ์เลยนะคะ ตอนนี้มันกำลังสแกนอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราสแกนเจอมันจะขึ้นไอคอนมาแต่ตอนอันเนี้ยเรายังสแกนหาไม่เจอนะคะ หมายความว่าเราต้องรีเซ็ตตัวนี้ก่อนนะคะ ให้เรารีเซ็ตเวลาที่เราหา device ไม่เจอเราต้องรีเซ็ตมันก่อนนะคะ กดสองปุ่มซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ อ่า แบบนี้ แปลว่าเครื่องรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะ connect ใหม่ได้แล้ว อ่ะ ต่อไปแล้วเข้าเข้านี่เลยค่ะ หลังจากเราอินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มอุปกรณ์ของเรากันค่ะ กดตรงบวกขวามือบนนะคะ กดถัดไปค่ะ เมื่อกี้นะคะอาจจะไม่ทันนะคะ เวลาที่มันขึ้นมาว่าขออนุญาต ให้ถ่ายรูปหรือให้โชว์ตำแหน่ง จี พี เอส หรืออะไรก็ตามให้เราอนุญาตให้หมดเลยนะคะ แล้วมันก็จะหาเจอค่ะ โหมดเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้นะคะมันอาจจะมองไม่เห็นเห็นไม่ชัดนะคะ ของเรารุ่นนี้นะคะ หนึ่งจุดหก ลิตรนี่ mi Smart Multi Cooker นี่นะคะ ยืนยันดำเนินการถัดไปค่ะ สแกนแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ มันจะขึ้นมาแล้วค่ะ mi Smart Multi Cooker หนึ่งจุดหก ลิตร นี่คือของเรา เสร็จสิ้นค่ะ เราวางไว้ที่ตรงไหนเราก็เลือกตรงนั้นนะคะ ห้องนั่งเล่นค่ะ ตั้งชื่ออุปกรณ์ใหม่ได้เลยค่ะ หม้อหุงข้าวของอะไรดี หม้อหุงข้าวของเรานะคะ <laughs> เรานี่เราไหนไม่รู้ของเราแล้วกันนะคะ ถัดไปค่ะ แบบนี้เรียกว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือแชร์อะไรก็ไม่ทราบ น่าจะแชร์ให้ member สามารถที่จะแบบใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็ไม่เป็นไรค่ะ เราใช้คนเดียว ยอมรับนะคะ ถ้าเข้ามาหน้านี้ได้แล้วเนี่ยแสดงว่าพร้อมใช้งานแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะง่ายไหมคะ สรุปว่านะคะ ปัญหาที่เรามักจะทำผิดบ่อยๆนะคะ ก็คือหนึ่งเรื่องสัญญาณของอินเทอร์เน็ตก็คือว่ามันจะไม่รองรับ ห้าจี นะคะ เราต้องใช้สัญญาณที่ สองจุดสี่ นะคะ แต่ถ้าอินเทอร์เน็ตบ้านเรามันเป็น ห้าจี อย่างเดียว ให้เราใช้ Wi-Fi Hotspot จากมือถือก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เลือกประเทศจีนนะคะ เลือกประเทศจีนดีกว่าค่ะ แล้วก็เวลาที่มันขึ้นมาว่าขออนุญาตให้เข้าถึงกล้องถ่ายรูป ให้เข้าถึง จี พี เอส ตำแหน่งที่ตั้งของเราให้กดอนุญาตให้หมดไปเลยนะคะ เรามาดูกันที่แอปนะคะ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง อันนี้ก็คือความสามารถของเจ้าหม้อตัวนี้สามารถทำโยเกิร์ตก็ได้นะคะ ทำเค้กก็ได้ ความสามารถของเจ้าหม้อตัวนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่ทำได้หลากหลายเมนูเท่านั้นนะคะ มันสามารถตั้งเวลาก็ได้นะคะ มากที่สุดคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเราจะมาทดลองหุงข้าวไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ จากตอนนี้นะคะ เกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ เราจะตั้งเวลาหม้อหุงข้าว เพื่อที่เราตื่นขึ้นมาตอนบ่ายๆนะคะ แล้วเราจะมีข้าวกินในทันทีในวันพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราจะทดลองโดยการใช้ข้าวหอมมะลิไทยนะคะ ก็เราเลือกเป็นข้าวหอมมะลิแท้ๆเกรดพรีเมียมเลยละกันเนาะ ตาสามไข่มุกนั่นเองค่ะ ไม่ใช่ของใครที่ไหนค่ะ ของที่บ้านตาลเองค่ะ ข้าวสารตาสามไข่มุกของบ้านตานะคะ เป็นข้าวที่เป็นเกรดพรีเมียมที่ส่งออกประเทศจีนด้วยนะคะ ถ้าใครอยากลองชิมข้าวอร่อยๆและมีคุณภาพนะคะ สั่งได้ที่ตาลก็ได้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook Fanpage ก็ได้ค่ะ
Wow.
สองถ้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันพอมันขึ้นหม้อมันก็จะ ล้นถ้วยนะคะ เมื่อกี้ก็ตันเอาข้าวไปซาวน้ำแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยข้าวหอมมะลิอันนี้มันเป็นข้าวใหม่นะคะ มันอาจจะแฉะนิดนึง เราก็ต้องใส่น้ำให้มันอย่าให้มัน เยอะเกินไปนะคะ ตาลเลือกที่จะใส่น้ำสองถ้วยต่อข้าวสองถ้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกตรงนี้นะคะ ไฟ rice cooking เลยค่ะ มันมีประเภทของข้าวให้เราเลือกด้วยล่ะ อันนี้ North East Chinese คือข้าวจีนปะ ซีเมีย <laughs> คืออะไรวะ ฮิว ฮิวแนน rice อันนี้ค่ะ เราเลือกอันนี้นะคะ ข้าวหอมมะลิไทยนะจ๊ะ อ่ะทีนี้ตรงนี้ค่ะ เลือก texture ของมันนะคะ มันจะมีให้เลือกแบบ อัตโนมัติก็จะมีแบบ soft ก็คือนุ่มมาก moderate ก็กลางๆ ส่วน hard นี่น่าจะน่าจะเหมาะสำหรับไปทำข้าวผัดอะไรนี้มากกว่าเนาะ เราชอบกินข้าวนุ่มเนาะ เราขอเป็นข้าวนุ่มแล้วกัน ส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะแบบดูยุ่งยากอะแบบเป็น custom มากๆ เรายังทำไม่เป็นไง นึกออกปะ คือเหมือนแบบ อะไรก็ไม่รู้มีกราฟเกิร์ฟอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเห็นไหม เออ ก็งงๆอ่ะ เราเอาแบบง่ายๆแล้วกันนะ เราเอาอันนี้ค่ะ เราเอาเป็น soft ไปเลยแล้วกันเนาะอ่ะทีนี้นะคะสองปุ่มนี้นะคะ timer ค่ะ คือการตั้งเวลาค่ะ เราจะกินพรุ่งนี้ตอนกี่โมงดี เราจะกินประมาณบ่ายสามโมงนะคะ บ่ายสามโมง แล้วก็เลื่อนไปนะคะ เราดูตรงนี้เป็นหลักนะคะว่า เราเนี่ยพร้อมที่จะกินข้าวเวลากี่โมง นะคะ อันนี้ตันตื่นสายนะคะ ตันพร้อมที่จะกินข้าวเวลาบ่ายสามโมงค่ะ อันนี้คือจำนวนชั่วโมงที่เครื่องมันตั้งเวลานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันตั้งเวลาได้สูงสุดกี่โมง ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ย มันตั้งเวลาได้นานที่สุดคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขณะนี้นะคะที่ตาลกำลังตั้งเวลาอยู่เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงคืนเป๊ะนะคะ ตาลต้องการที่จะกินข้าวตอนบ่ายสาม เพราะฉะนั้นตาลจะต้องตั้งไป สิบห้า ชั่วโมง นะคะ ตาลก็กดโอเค มันก็จะขึ้นมาที่หน้าจอนะคะว่า สิบห้า จุดศูนย์ศูนย์ พร้อมกินแค่นี้เองค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าข้าวจะออกมาเป็นยังไงค่ะงั้นเดี๋ยวตาลขอไปพักผ่อนนั่งดูซีรีส์เกาหลีแล้วก็นอนก่อนนะคะแล้วก็ตื่นสายๆนะคะช่วงนี้ก็คือตื่นสายทุกคนนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรทำกันเลยนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายสามมาเดี๋ยวจะมาเปิดหม้อให้ดูว่าข้าวจะเป็นยังไงโอเคค่ะ ผ่านมาอีกหนึ่งวันแล้วนะคะผ่านมาสิบห้าชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าข้าวของเราที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้นะคะแอปมันเตือนแล้วนะคะว่า ข้าวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าหม้อจะหุงข้าวมา น่ากินแค่ไหนค่ะ เปิดเลย โอ้ โห เดี๋ยวขอคุยหน่อยนะคะ อือหือคือ จะบอกว่ามันเหนียวนุ่มมันเหนียวแล้วก็นุ่มด้วยแล้วก็แบบมีความใสๆด้วยอะค่ะ เหมือนข้าวที่แบบตามโรงแรมห้าดาวอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันนะคะกับหมูทอดค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้วิธีทำหมูทอดนะคะกดติดตามนะคะเดี๋ยวเราจะมีคลิปทำหมูทอดให้ชมกันค่ะสำหรับข้อดีข้อเสียของหม้อตัวนี้นะคะข้อดีของมันก็คืออย่างที่เห็นนะคะทำเมนูได้หลากหลายแล้วก็หุงข้าวได้น่ากินมากๆเลยส่วนข้อเสียก็อาจจะมีตรงที่ว่าเวลาต่อแอปครั้งแรกอาจจะต่อลำบากนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าต่อแอปเสร็จแล้วทุกอย่างก็ง่ายมากๆเลยค่ะด้วยแอปพลิเคชันอันนี้นี่ทำอาหารได้แบบหลายร้อยชนิดเลยสุดยอดไปเลยค่ะสรุปว่าเจ้าเครื่องนี้นะคะตาลให้ไปเลยค่ะสี่ดาวครึ่งค่ะเต็มห้าค่ะหักครึ่งคะแนนก็คือต่อแอปยากนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะเราก็จะมาทำอาหารหลายๆเมนูด้วยหม้อหุงข้าวใบนี้กันนะคะอาจจะเป็นเค้กก็ได้หรืออาจจะเป็นของหวานสตูไก่อบเนื้ออบอะไรอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะได้ติดตามต่อไปนะคะว่าเราจะทำอะไรกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย